มีมาออนหน้าตรงหัน หนึ่งสอง
อย่างที่บอกนะคะว่ากิจกรรม เราต้อง ต่างนะคะก็ขออนุญาต
หนึ่งสองสาม
ปีนี้นะคะเราจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมนะคะความเป็น เอกลักษณ์อัตลักษณ์นะคะรวมถึงงานศิลปหัตถกรรมผ้าทอผ้าไทยนะคะของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความสวยงามนะคะมีความโดดเด่นเพื่อที่จะไม่ให้สูญหายนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ย เราก็มีการร่วมส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยผ่านเวทีของกองประกวดมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนด้วย
แล้วก็ ถ้าเป็นสีแบบเนี้ย
ตามเผานะคะชุกมุสดามนะ
สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำพริก
ก็ทานได้เลยนะคะ ฝั่งนู้นทานได้เลยเนาะ
ได้ไม่เห็นป้ายร้าน
นิดค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ได้กล้องหน่อยติดกล้องหน่อย อ่าหนึ่งสองสาม สาม อ่า ลบข้างหนึ่งอ่า ได้ค่ะ
<laughs>